เนินติดอ่างเก็บน้ำนะครับหนองบัว1 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวา 750,000 บาทนะครับ เอกสารสิทธิโฉนด1ใบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะตอนนี้เราอยู่วัดแถวๆจันจว้าใต้นะฮะซอย9หมู่2นะครับอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดเชียงรายนะฮะ เพิ่งเลี้ยวจะออกจากเข้ามาจากถนน1016แม่จันเชียงรายนะครับ เพื่อไปดูที่เนินติดอ่างเก็บน้ำนะ1 ไร่ 1 งาน96 ตารางวานะฮะ อยู่ที่ 750,000 บาทเอกสารสิทธิโฉนดนะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาจากถนน1บายพาสแม่จันเชียงแสนนะฮะ1016นะครับ แฟนนี่มีไฟฟ้ากันเนาะ
มีครับเหมือนกัน
เหมือนกันนะเนาะ
แต่มันมาห่าง
ถนนกว้างเลย
กว้างครับ ตรงไปไหน
เป็นไหน
ตรงไหน ตรงไปไหน
เลี้ยวซ้ายให้เตี๋ย เลี้ยวซ้าย
วัดพระธาตุกู่แก้ว ตอนนี้ชุมชนก็รถ ชุมชนก็สบายครับทางกว้างอยู่นะครับ เป็นถนนติดถนนทางการเกษตรมั้งเหรอ
เกษตร
ครับเข้าไปหน่อย ถนนรอบแอ่งเลย
เขานั่งเก็บน้ำอยู่นะของเดียว
มโนรา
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 นี่ฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนี่ตลาดของชุมชนนะครับนี่ฮะตลาด
กว้าง
ไอ้บ้านหนึ่งเหรอเดี๋ยวนี้
ต้นยางครับ
บ้านต้นยางเนาะ อ่างเก็บน้ำนักหรอกเดี๋ยวนี้
ครับ นี่ครับไม่ไปเคลียร์เงี้ยครับ
อ่างเนี่ยเหรอ
อ่างเนี่ยครับ
ในอ่างอยู่นี่
อ่างแต่อันนี้อ่าง
มันมีสองอ่างสิ
อ๋อ
อ่างมโนรามครับ
อ่างมโนรานะครับ
เป็นเคลียร์เงี้ยครับ
ตำบลจันจั่ว มันขุดหลอกใหม่กะ
แล้วก็คุ้มกันนะครับ
อ๋อ
การคุ้มกันอ่ะ นี่ครับมี ไอ้มูมาปั๊บแล้วครับ
ฮัลโหลว่าได้เย็นฉ่ำสบายใจดีอยู่ ผมไม่เห็นสัตว์บิน
นี่ก็เป็นแหล่งสร้างเรื่องเที่ยวเยอะครับ มันจะมีที่มองก็เป็น
ตอนนี้ก็อยู่แถวโครงการสร้างถนนเทศบาลตำบลจันจั่ว อ๋อติดหนองนี่ไหมวะ
นี่ครับ
นี่เขาหนองเรียกหนองอะไรเนี่ย หนองบัว โครงการรักฟื้นฟูหนองบัวนะฮะ แหล่งน้ำในโครงการฟื้นฟูขีดความสำคัญไปแล้ว อยู่ความมือที่ห้ามจับสัตว์น้ำโดยเด็ดขาด จริงเหรอเนี่ย อ๋อเป็นทางลูกรังเกษตรเนาะ อยู่ตรงไหนนี่
หน้าเนี่ยครับ
งานขวามือ
อ๋อ เนี่ยอ่างเก็บน้ำ หนองบัวนะครับ เมื่อกี้อ่างเก็บน้ำอะไรนะ
ในไหนที่
เมื่อกี้อ่างเก็บน้ำอีกเหรอ
ลองปลาเมี่ยง
ดงป่าไปยังเนาะ
เนี่ย
นี่คือมาจอมเบ็ดนี่เขาน้ำจอมเบ็ด นี่อ่างเก็บน้ำฮะชาวบ้านก็มาตกปลากัน ห่างจากถนนหลักบ่ไกลเนาะ
ครับนิดเดียว
ประมาณตอนไหนฮะ
ประมาณสัก400 เมตรนะประมาณ
อืม
300 เมตร ประมาณ300 เมตรครับหน้าเนี่ยคิดว่า
อืม
300 เมตร
ทางเป็นทางกันทางไอ้รอบๆอ่างนะครับ ไหนนั่นแต่แปลงได้นี่
นี่ครับ
ข้างบนเลย
โอ้เข้าตรงไหนอันถึงแล้วนะ
เข้านี้ได้ครับเข้านี้ได้เข้าข้างในนี้ได้ผมเพื่อครับทุกคน
นี่คือด้านหน้านะแปลงนี้นะฮะแปลงบนเนินนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันครับด้านหน้าก็ติดอ่างเก็บน้ำนะฮะหนองบัวนะครับ นี่ก็อ่างเก็บน้ำนะฮะ ไปทางไหน อ๋อถ้าคนทำก็ต้องทำต่อขึ้นเหมือนกัน
ต่อขึ้น
นี่ทางขึ้นนะฮะมันสูงนิดนึงนะฮะ เขาได้ตังค์เดียวอะ
ปักเสียงขึ้นได้ดิ ปักเสียงขึ้นก็ได้ครับ พูดมันจะตามกันนี่พูดนะ ต้องหัวมันครับ
มันติดกับอย่างนี้บ้านคนก็
ตอนนี้เป็นบ้านเป็นสวนของพวกเป็นสวนเป็นบ้านสวน
นี่ที่ปัก
ของรัฐ
นี่ฮะที่ปักนี่เลย
งาน
1 ไร่ 1 งานก็ส่งตารางวา ตัวนี้อยู่ที่ราคา 750,000 บาทฮะ1 ไร่ 1 งานก็ส่งตารางวา ที่เป็นถุงนะฮะ เสามีถุงแนวถุงอยู่นะครับ ด้านหลังนี่ไม่ใช่นะฮะ แนวหึงที่ถุงนะฮะนี่มีลักมุดกันนี่
บ่มีไป หายหมดแล้วครับ
แค่นี้เดี๋ยวทางทีมงานจะสอบเขตให้นะครับ ไฟฟ้าไม่มีนะฮะน้ำประปาก็ไม่มีเนาะ นี่ไฟปักนะสีเยอะนะ
ครับ มันนี่ไปไกล ตอนนี้ใกล้กว่า
อยู่บ้านอะไรนะ
อันนี้เป็นบ้านป่าซักหลวงพี่
ห้องปราสาทโรติดใกล้เอา เป็นอ่างเก็บน้ำหนองบัว
หนองบัว
นี่เจ้านิ่มเจ้าเนี่ย
เจ้าครับ
เนินที่อ่างเก็บน้ำนะครับหนองบัว1 ไร่ 1 งาน96 ตารางวา 750,000 บาทนะครับเอกสารสิทธิโฉนด1 ใบนะครับ เหมาะมากสำหรับปลูกบ้านฝรั่งนี่ชอบนี่
โอ้เราชอบเลย
ลาดตะข้างนี่มันขายด้วยกัน
นี่เขา เจ้าของเขาเป็นของในทุนนะครับเดี๋ยวต้องถามมาก่อน
เป็นแปลงใหญ่นี่กันสวนยางนี่กัน
มันจะมีของเราพ่อเดี๋ยว
เนี่ยนี่ขายด้วยเนี่ย น้อยเดียวเหมือนไรนี่
เดี๋ยวหาเจ้าก่อน
เนี่ยถึงแนวเสานี่ตรงนี้นะฮะ เข้าเตาเหตุก็ได้นี่
จะต้องเขาใบเขาไปเขาใบเป็นคนร้านสาวแน่
เดี๋ยวก่อน นี่ฮะติดอ่างสวยมากครับ ลองพอแล้วถ่ายรูปนี่นึง นี่ครับที่สวยมากๆครับ ล้อมรอบด้วยบรรยากาศภูเขานะฮะภูเขา ไม่ไกลจากถนนบายพาสนะฮะชล1016นะฮะแม่จันเชียงแสนนะครับ กี่รถจอดไหน
ฮะ
กี่รถจอดไหนก็
ไม่รู้
ลงนิ่มได้เลย
น่าจะมี
คือลงเหรอ
น่าจะแต่เราคงพูดอะไรไปปากซอยแล้ว
ไปไม่เอารถ อ่ะเดี๋ยวมึงล้างวัดพร้อมกันเนาะ
ว่าผมจำ
เดี๋ยวลูกค้าสนใจไปเดี๋ยวทางทีมงานจ้างช่างรังวัดมารังวัดให้เนาะ อยู่ข้างบนนี่สวยมากครับ ที่ตรงปักถุงตรงนี้นะฮะใช่หมดเลยนะฮะ แต่สันบนเนี่ยมันทำไม่ได้นี่
น่าจะบนเนี้ย
สันบนนี่จะสูงกว่าเนาะแปลงบ้านงามกว่า
เดี๋ยวหาเจ้าของกัน
สนใจแปลงนี้ก็ทักมานะครับ
โอเคมีสองแก่นนะครับมันทำบ่อย หัวในจันทร์คุณในจันทร์
มันเป็นเนินสโลปสองชั้นนะชั้นล่างกับชั้นบนนะครับเนี่ย นี่ส่วนของชั้นบนนะฮะ ชั้นล่างที่เป็นถุงนะ ส่วนการวางต้องวางท่อขึ้นมานะลูกค้าวางแบบเฉียงขึ้นมาเนาะ มาที่ดินแปลงนี้นะฮะ ก็สนใจไปนี้ทักมานะครับ 0873438755 นะฮะ 0882590477 นะครับ เชียงรายขายที่ดินนะฮะ ด้านล่างนี่เป็นถนนฮะ ถนนรอบโครงการอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับถนนอยู่ตรงนี้ ไป
รอบข้างใครเป็นไร่ไร่ละล้าน
เราข้างอะไรละล้านนะ
แน่นอน การออก
ไป มันเดี๋ยวต้องมาล้างวัดรอบเนาะ มันชัดเจนเนาะ สันนะไปทอแล้วของใครตั้งหลังกันนะ
ข้างหลังนี่ เจ้าเนี่ยครับ
ฮะ
ของเจ้าเนี่ยครับ ครับเนี่ย
มันขายด้วยกันเหรอ
ขายไรละล้านอ่ะ
รายละล้าน โอ้ยแป้งเหงา
โทรไปเลยเจ้าของอ่ะเจ้าของขายเองไร่ละล้าน
โอ้
ใส่เป๊ะกันวะ
สะดวกแกนี่ขายถูกเลยนี่ 750,000นี่ขายถูกเลยนี่ตึงมดกับหนึ่งไรสองงานนี่
ไร่ละล้าน
ทางขึ้นทำวางท่อด้านหน้านี่อ่ะ
อ๋อด้านหน้านี่แหละ
ไม่พอสิ
ออกข้างก็ได้ ข้างก็ได้นะ
อ๋อ
แต่ข้างเป็นตาสาได้รู้เนาะข้างเนี่ย
ฐานะมั้ง
ตาสาได้
ข้างก็